สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากินทุเรียนพูใหญ่ๆเลยนะครับ พี่น้อง นี่เลยครับ หอมมากเลยครับพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาครับพี่น้องกินด้วยกันครับ ไม่ชงค่ะพี่น้องมาค่ะเขากินหมักล่างลิ้นเจ้าเหมือนค่ะเนาะ
ล้างลิ้นเนี่ยแทนต้นไม้
มาค่ะกินเจ้าเหมือนค่ะ นี่เลยครับพี่น้อง เมื่อก่อนเลี้ยงก็กินไม่เป็นครับ แต่ว่า ลองมากินดูก็อร่อยดีนะครับ
นี่เลยค่ะ เนื้อเนียนมากเลยค่ะ
หวานมากครับพี่น้อง มากินด้วยกันครับ
ยังไม่สุกมากนะคะกำลังพอดีเลยนะ
กำลังอร่อยครับ
กรอบกรอบกรอบนุ่มๆเลยค่ะ
มี FC ขอมา บอกว่าอยากให้แลงเล่า เรื่องตอนแลงอยู่ไทยใหญ่นะครับตอนแลงอยู่ที่บ้านเกิดว่า แลงอยู่ยังไงอะไรเงี้ยครับ แลงก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ตอนอยู่ไทยใหญ่ก็ อยู่กับ ปู่กับย่าอยู่กับอาวน้องชายของพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น คนทำ ไร่ทำสวนครับพี่น้องอยู่บ้านนอกครับไม่ได้อยู่ในเมืองครับ ถามว่ารวยไหมก็ไม่รวยนะครับแต่ว่าพออยู่พอกินครับพี่น้อง ก็มีความสุขเลยครับ แต่ว่า พอหรือ พี่ชายแล้วก็ เพราะว่าแรงเขาเป็นคนไม่มีแม่ครับ แม่ตายตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ อยู่กับ ย่าอยู่กับปู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาแต่งงานมีครอบครัวก็ต้องไปอยู่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่สาวก็ไปเป็นสะใภ้ ต้องไปอยู่กับ บ้านผังบ้านพี่เขยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ชายก็ต้องไปอยู่บ้านพี่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าน้องชายพ่อก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็อยู่ด้วยกัน บ้านหนึ่งก็อยู่17คนครับ ทีนี้พี่สาวกับพี่ชาย ไปแต่งงานกันหมดเลยแรงคนเดียวครับ ปู่กับย่าก็ แก่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ทำไร่ทำสวนกินครับพี่น้อง ทำนาไปด้วยครับ ก็โตมาแบบนั้นครับพี่น้อง เรียนก็ไม่ได้เรียนสูงหรอกครับพี่น้อง เรียนรู้เรื่องนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับไปไหนก็ ไม่เขาบอกว่าเรียนครับเรียนแค่ไปไหนก็ไม่ ได้กินข้าวอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เรียนนิดๆหน่อยๆครับ ก็ย่าบอกว่า ปู่กับย่าก็อายุเยอะแล้วนะ ถ้าไม่เพราะว่าแรง ตั้งแต่แรงเกิดมาตั้งแต่เล็กเล็กแรงไม่มีใจผู้หญิงแบบ 100% อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้แต่งงานตั้งแต่ อยู่ที่นู่นครับ ย่าบอกว่าถ้าไม่คิดจะมีครอบครัวก็ ไปหาจ้างเธออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาเมืองไทยอะไรครับพี่น้อง อยู่ที่นู่นก็บางที่ก็แบบว่าทำให้ ปู่กับย่าลำบากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าปู่กับย่าก็เวลาไปงานมีงานเลี้ยงก็ต้องขอตังเขาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าพี่สาวพี่เขยก็ ไม่ไปอยู่กับครอบครัวไปแต่งงานก็ไม่ใช่ว่ารวยมากครับพี่น้อง ถ้าอยู่พอกินกันครับตอนนั้น แต่ตอนนี้เขาก็ ดีขึ้นครับพี่น้อง แต่ก็อยู่แบบนั้นก็สนุกสนานครับมีความสุขครับ เพราะว่าปู่กับย่าก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนพ่อเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงก็กินเลย เลี้ยงก็มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ เก็บตังค์ แต่ว่าพออยู่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ ปู่กับย่าก็เคยชวนว่า ถ้าไม่อยากแต่งงาน มีครอบครัวแบบ จริงๆจังๆอะไรเงี้ย ถ้าไปเจอกับผู้ชายดีแดงก็คิดว่าจะอะไรอยู่ด้วยไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอดีโชคร้ายครับ ครอบครัวไม่สมบูรณ์ครับพี่น้อง แดงเลี้ยงลูกคนเดียวครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง มีความสุขเลยครับ ถึงแดงไม่คิดจะแต่งงานกับผู้ชายอีกแดงก็มีลูกถ้าแก่มากก็คิดว่าลูกจะดูแลอยู่นะครับ ชีวิตคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ตอนอยู่ที่บ้านก็ ทำงานก็ไม่ใช่ว่าหาตังค์ ใช้จ่าย ของตัวเองไม่มีครับ ทำงานอยู่ในบ้าน ก็ทำให้ ได้ไม่ค่อยได้ให้ตังค์คุณย่ากับ คุณปู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มีแต่คอยอย่างเดียวครับ เพราะว่าไม่ได้หาตังค์ของตัวเองครับ ทำงาน ก็ใช้จ่ายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ <laughs> ไม่อร่อยนะ มันกรอบนะมันไม่นิ่มนะ
อร่อย มันยังเหมือนมันยังไม่สุกพออะไรเงี้ย มันยังแข็งอยู่
แต่ถ้าเป็นคนชอบกินกรอบไง
มันจะจืดๆนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยออกหวานเนาะ เพราะว่ามันยังไม่สุกพอไง มันยังแข็งอยู่เลย เนี่ย ยังไม่นิ่มเลย
เอาไว้กินวันอื่นนะฮะ
นี่ จิ้มยังไม่นิ่มเลย <laughs> เห็น
ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง มันก็มีทุกข์บ้างมีสุขบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับชีวิตคนเราเกิดมาสมบูรณ์ ตั้งแต่เกิดไม่มีใครหรอกครับพี่น้อง ตอนแรงไป บวชเป็นเมซี ก็เคยไปอ่านหนังสือพระอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นว่า คนเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับพี่น้องเวลา คลอดออกจากท้องแม่มาก็ยังไม่ได้เห็นใครหรอกครับเขาบอกว่าคลอดออกมาก็ เขาเรียกว่าเขาล้อเหรอ ครัว
อืม
ไม่มีใครหรอกครับพี่น้องคลอดออกจากท้องแม่มาก็หัวเราะเลยไม่มีครับต้องคลอดออกมาก็ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ครั้งแรกเลยนะครับ คนเรามันก็แบบนั้นกันครับพี่น้อง มันก็มีทุกข์มีสุขครับ แต่ว่า เวลามันทุกข์เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนแรงก็คิดว่าแรงจะไม่เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่า ตอนเด็กๆหรือว่า ชีวิตมันก็อันนี้อยู่ครับพี่น้อง พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่ทุกวันนี้แรงก็มีความสุขเลยครับ เพราะว่าเงินก็หาด้วยตัวเอง ได้เลี้ยงพี่สาว ได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยครับได้เลี้ยงพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ แรงก็มีความสุขมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ บางทีแรงก็ชมตัวเองนะครับว่าแรงผ่านมาได้ยังไงตอนนั้น ตอนคลอดลูกก็อยู่คนเดียวนะครับพี่น้องไม่มีตังก็ยิ้มเพื่อนอะไรเงี้ยลูกก็คลอดเมืองไทยนะครับพี่น้อง อยู่เมืองไทยต้อง ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องใช้ตังทุกอย่างเพราะว่าตอนนั้น ก็ แรงก็เจอกับผู้ชายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแรงก็ท้องแล้วก็หนีเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาเลี้ยงลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีตังค์ ลูกก็คลอดออกมาก็ไม่สมบูรณ์ครับพี่น้อง ได้อบตั้ง21วันนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงนะครับพี่น้อง สู้ๆนะครับอย่าท้อครับ ถ้าเราท้อ ไม่มีใคร คนอื่นให้กำลังใจได้ครับแต่ว่ามีแต่ความพูดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีใครเวลาเรานั่งแล้วไม่มีใครว่าลุกขึ้นถ้าเราไม่ลุกมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีครับพี่น้องเราล้มแล้วก็ลุกเองครับพี่น้อง ใครที่กำลังท้ออยู่ก็อย่าท้อนะครับสู้ๆนะครับ ทุกวันนี้แรงก็มีความสุขมากครับแรงก็ได้เจอกับน้องมน ก็น้องมนก็ใจดีครับ น้องมนก็รักและเอ็นดูแรง มากเหมือนกันครับแรงก็รักเขามากครับ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เข้าใจกันครับ ก็ คนเรานะเจอกันก็อยู่ด้วยกันจะนานแค่ไหนเราก็ไม่เห็นข้างหน้านะครับแต่ว่าเราทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้แลกัน ทำให้มีความสุข ทุกวันนี้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้อง คิดถึงอนาคตมากมายครับ เดี๋ยวมันไม่เหมือนที่เราหวังไว้เดี๋ยวเราจะเสียใจครับ อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดครับพี่น้องอย่าท้อนะครับสู้ๆนะครับแรงแบบน้องมนเป็นกำลังใจให้นะครับ ชีวิตก็มีแค่นี้แหละนะครับพี่น้อง ล้มเองก็ลุกเองนะครับพี่น้อง อย่าพึ่งคนอื่นมากนะครับพี่น้องเพราะว่าคนอื่นไม่ช่วยเราได้ทุกอย่างนะครับ อะไรอะไรก็มีแต่คนอื่นว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็มีกำลังใจบ้างถ้าเราใส่ใจเราว่าคนอื่นจะพูดยังไงถ้าเขาพูดดีแล้วก็มาเป็น ต้อนสอนของตัวเราอะไรเงี้ยครับ คนเรามันก็มีผิดพลาดกันบ้างอะไรเงี้ยครับ มันก็มีดีมีไม่ดีก็มี ตัวเราก็เหมือนกัน บางทีก็ดี บางทีก็ร้ายอะไรเงี้ยครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวเรากำลังคิดอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นกำลังใจเช่นกันและกันครับ พี่น้อง อย่าท้อครับ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไร มันก็ ถ้าเราไม่ เราก็มองคนที่แย่กว่าเรา มันจะดีขึ้นเองครับ พี่น้อง อย่าท้อนะครับ อย่าท้อ แลงเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แลงก็เคยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายครับ พี่น้อง แต่ว่าแลงไม่เคยท้อนะครับ ก็สู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าใครหรอกครับ มันก็ถ้าไม่สู้ด้วยตัวเอง เราจะไปพึ่งคนอื่นมันไม่ได้ตลอดครับ ถ้าเราไปพึ่งคนอื่นไม่ว่าเป็นคนที่รักกันหรืออะไรเงี้ย มันแบบว่าแลงไม่ทำอะไรไม่คิดอะไรเป็นตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ก็หวังพึ่งน้องมนต์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับ สมมุตินะครับ ที่แลงพูด สมมุติว่าวันหนึ่งน้องมนต์ไม่สบาย หรือว่าน้องมนต์ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันหมดไปอะไรเงี้ย แล้วก็เลิกกันไป หรือเขาไม่สบายหรืออะไรเงี้ย แล้วแลงจะไปพึ่งใครนะครับ พี่น้อง มันก็เป็นแบบนั้นครับ สู้ๆนะครับ สู้เลยตัวเองนี่ดีที่สุดครับ เพราะว่าทุกวันนี้แลงก็มีความสุขมาก ไม่ได้คิดอะไรครับ พี่น้อง คิดถึงก็คิดถึงแต่ลูก คิดถึงแต่ย่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดถึงก็โทรหา แล้วก็ส่งตังไปให้ ก็มีความสุขมากครับ พี่น้อง อย่าคิดมากนะครับ พี่น้องสู้ๆนะครับ ก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวน้องมนต์จะร้องไห้แล้ว